ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึง ตำราเลี้ยงลูก ไม่ใช่มาอวดดีว่าโอ้โหเก่งมาแต่ไหนเอาเถอะมีตำราก็แล้วกัน และประมวลเองกอดกบกล่อมเกลาส่งคนในทาชับก็มันต้องปลุกมิต้องต้องปลอบทำชั่วต้องปราบแสดงกิริยาหยาบต้องปราบทำเลวทรามต้องตัดปล่อยสิบแล้วนะ อย่าทำความชั่วความถอยให้ลูกเห็น ความชั่วอะไร กลัวลูกติดบุหรี่ก็อย่าสูบ กลัวลูกกินเหล้าก็อย่าอย่าดื่ม กลัวลูกจะไปทำความชั่วก็อย่าไปทำความชั่วให้มันเห็น แม้แต่ละเรื่องเพศสัมพันธ์ระหว่างพ่อกับแม่ ปู่กับย่าพี่ป้าน้าอาเด็กอย่าให้เห็นท่าน เด็กทำใจไม่ได้ ถึงเราโตแล้วนะ เรามีครอบครัวแล้วถ้าเราเห็นพ่อแม่เราทำอะไรกันเราก็ทำใจยากนะท่านนะ เออสิ่งเหล่านี้มันทำใจยาก ความถอยล่ะอย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกันให้ลูกได้ยินให้คนข้างบ้านได้ยิน มันเป็นความถอยของครอบครัว และคนใกล้ๆบ้านมันก็ได้ยินทุกวัน ถึงเราถึงลูกออกจากบ้านไปแล้ว กลับมาบอกเฮ้ยจะเข้าบ้านนะสงครามตะกี้นี่เอง เด็กจะไปไหนท่านวนเวียนเพราะพ่อแม่ไม่ถูกกันซะแล้ว เดี๋ยววันนี้กินข้าวไม่อร่อยแล้ว เด็กก็จะหมุนอยู่งั้นแหละท่านผลที่สุดตัดสินใจไงเข้าไปท่านที่เดินก้มหน้าไม่พูดกับใครเลย เพราะพูดใครไม่ได้เนี่ยท่านเพราะสองคนทะเลาะกันแล้ว อย่าเล่าความลำเค็ญให้ลูกฟัง อะไรที่เป็นความทุกข์ยากอย่าไปอ้างบุญคุณกับเด็ก เขาเห็นเองเนี่ยพ่อพ่อแม่ลำเค็ญยังไง ตัวเด็กทุกคนมันสังเกตเห็น มันจะจำความยากจนที่มีความบากบั่นในการเลี้ยงดูเขา ไม่ใช่ให้เงินทีเอาเอาไป รู้ว่าจะได้มางี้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  บอกเขาทำไม ความลำเค็ญบอกเขาทำไมท่าน แม่อาตมาเนี่ยเป็นหนี้ครูพดุงตลาดปิ่นแก้วท่าน จนกระทั่งอาตมาอายุยี่สิบแปดนะ แค่ไปเชื่อข้าวสารเขามากินไม่ได้ยืมตังค์ ไม่ได้ยืมเงินอะไรเลย แล้วเวลาเราเอาข้าวสารมาก็ใส่นี่ใส่ชายเสื้อมา เป็นทนานทนานเป็นลิตรลิตร ตอนยี่สิบแปดถามแม่ครั้งสุดท้ายว่า แม่ยังเป็นหนี้ใครอยู่ไหมเป็น ใครอะเท่าไหร่ เจ็ดพัน ตั้งแต่เราห้าขวบ นะรู้เรื่อง จนทั้งเดี๋ยวนี้ยี่สิบแปดเดี๋ยวนี้คือวันนั้น ไปเอาเอาไปให้ครูบอกครูคิดดอกเท่าไหร่ เขาไม่คิดแล้วท่าน ก็บ้านท่านมันไม่ใช่คนเลวคนร้ายอะไรเนี่ยว่างก็มาช่วยผม เพราะฉะนั้นอย่าไปอ้าง อย่าเล่าความรังแกให้ลูกฟังให้สตังค์ต้องตั้งสติ ให้สตังค์เนี่ยสติเราก่อนอย่าตามใจ อย่าตามใจต้องทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างอย่างและอย่าไปให้เขาเห็นอะไรที่มันไม่ควรเด็กไม่ควรเห็นนะสินค้าบางประเภทสินค้าบางเรื่องของเล่นบางอย่างเด็กไม่ควรเห็นอย่าไปเห็น เดี๋ยวเด็กเกิดความอยากขึ้นมา เราไม่สามารถจะ ระงับความอยากของเด็กได้ เพราะฉะนั้นเออต้องตั้งสติเราเด็กจะขออะไรก็แล้วแต่นะยิ่งมีลูกคนเดียวมีหลานคนเดียว คิดเยอะๆสติตัวเองเยอะๆว่ามันจะเคยตัวไหม ถ้าเรามีสติคำสอนที่ดีมันก็จะออกจากเรา เขาก็จะจำไป